วันนี้ก็สำหรับบางคนนะครับ บางคนก็ยางรั่วบดนะครับ ก็ ยางเรเดียนที่ไม่มียางในรั่วบดก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับ รถเราก็จะนิ่มผิดปกตินะ บางทีก็ บดไปซะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะดูว่ายังใช้ได้ไหมครับ ก็บดมาก็โอ้โหดูนะ บดมานะ ขี้ยางก็หลุดออกมาเยอะนะ <coughs> แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่ายัง แค่ ถึงชั้นผ้าใบครับ แต่ผ้าใบยังไม่ฉีกนะครับ อ่า ผ้าใบยังไม่ฉีกนะครับ แต่ถึงชั้นผ้าใบแล้วไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าจุดไหนที่มันถึงผ้าใบนะครับ เราก็ควรปะสตรีมนะครับ บาง บาง บางที่ถ้ามันถึงผ้าใบ ผ้าใบขาดนะ เราสามารถปะสตรีมจุดนั้นได้นะครับ แต่ถ้าผ้าใบขาดเส้นลวดขาดแล้วก็ไม่ควรใช้นะ อันนี้ก็เนี่ย บดมา เยอะมากนะ มหาศาลนะครับ เนี่ย มหาศาลเลย ก็อาจจะดบดมาเป็นวันๆนะครับ ก็ขับไปไม่รู้เรื่องนะ แต่เส้นนี้ก็ยังใช้ได้ครับ เพราะว่า ชั้นยางหลุดนะครับ แต่ยังไม่ถึง เห็น เห็นผ้าใบครับ ชั้นผ้าใบยังอยู่ครับ ก็ยัง ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ วิ่งทางไกลบ่อยก็ ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าฉุกเฉินก็ควรย้ายไว้หลัง สับหลับยางถ่วงล้อย้ายไปหลังก่อนนะครับ ในกรณีที่รถเปล่าครับ รถเปล่าเครื่องก็จะหนักหน้านะครับ แต่ถ้ารถบรรทุกก็บางคนบรรทุกหลังก็ หลังจะหนักนะครับ หลังจะหนัก ถ้าหลังหนักยางไม่ดีก็ต้องไว้หน้านะ แต่ถ้ารถส่วนตัว ยางหน้าเครื่องมันจะหนักนะครับ หน้าจิ้มก็ยางไม่ดีก็ต้องไว้หลัง อันนี้ก็ดีนะครับที่ยัง ยังรู้ตัวก่อนนะครับ ก็ยังไม่ ยังใช้ได้นะ ผ้าใบยังไม่ฉีกนะ เพราะถึงชั้นผ้าใบเฉยๆครับ ก็ถ้าเราขับรถนะ ถ้ารถเรานิ่มผิดปกติก็ควรจะเช็คลมนะ ถ้ารถเรานิ่มโอ้โหตกหลุมตกบ่อไม่กระเทือนเลยนะครับ โอ้โหนิ่มนวลมากอะไรเงี้ย ก็จะผิดสังเกตนะ ก็ควรจะ จอด จอดปั๊มเช็คลมก่อนนะครับ เพื่อความ แน่นอนนะ บางที ความรู้สึกของเรามันก็ไม่แน่นอนนะ ก็ บางคนวิ่ง อย่างน้อยก็ถ้าใช้ทุกวันก็ควรอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะครับ เช็คลม อาทิตย์ละครั้ง บางคนวิ่งทางไกลก็เขาก็เช็คทุกวันก็มีนะ เพราะว่าบางทีมันก็จะพลาดได้ แต่บางคนไม่ค่อยใช้รถก็วิ่งในตลาดก็เดือนละครั้ง อันนี้ก็โชคดีนะที่ยังชั้นผ้าใบไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าตรงไหนที่มันดูแล้วมันฉีกขาดเยอะนะเราก็สามารถ steam ได้นะ steam ร้อนได้